มาชวนเมาส์คู่หมั้นของนางเอกในเรื่องดาราจักรรักลำนำใจใน part ต้นก่อนนะ เป็นคู่หมั้นที่เหมือนกับว่าเห็นกระจกสะท้อนตัวเอง แล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนกันมากๆอ่ะ คือหยุนหยวนเนี่ยเป็นองค์ชายที่ก่อนหน้านี้คู่หมั้นของเขาไม่เคยมองเลยว่าเขาเป็นคนที่มีค่า มองว่าเขาเป็นคนโง่ มองว่าเขาเป็นคนไม่สู้คน แต่มีแต่นางเอกคนเดียวที่เห็นคุณค่าของเขา แล้วทำให้เขามีความรู้สึกฮึบขึ้นมา มีพลังขึ้นมา มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยพลีชีพเพื่อนางเอกได้หมด ตัวนางเอกเองก็มีปมอยู่ในใจคือแม่เนี่ยไม่เคยยอมรับในความเป็นตัวเองเลยทำอะไรก็ผิดไปหมด พอวันหนึ่งที่มีผู้ชายคนนี้เข้ามา และทำให้เธอมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น spoil ทุกอย่างอยากกินอะไรหามาให้อยากได้อะไรซื้อมาให้ มันเป็นเส้นบางๆ ระหว่างเพื่อนที่รู้ใจกันมากๆกับคนรักอะแต่บังเอิญอีตัวแม่อะรู้สึกว่าแบบไม่เหมาะสมด้วยตระกูลไม่เหมาะสมแม่มีเหตุผลของแม่อยู่ซึ่งก็เข้าใจได้นะ แต่แม่เชียร์พระเอกเธอเอ้ยดูมาทั้งเรื่องนะฉันรำคาญแม่มากฉันมาเชียร์แม่ก็ตอนที่แม่มันเชียร์พระเอกเนี่ยแหละ <laughs> ฉันก็มีความรู้สึกเข้าใจแม่เพราะด้วยความที่พระเอกเป็นคนที่พร้อมครบทุกอย่างมีความเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถที่จะดูแลนางเอกได้ไม่ดูหน่อมแนมไม่ดูติ๋มติ๋มเหมือนกับคู่มั่นที่นางเอกจะตกลงปลงใจด้วยเธอมันก็เลยเป็นความรู้สึกรักพี่เสียดายน้องถ้าเกิดฉันเป็นนางเอกถ้าฉันเป็นนางเอกคิดอย่างนี้แล้วจะมีความสุขเวลาดูซีรีส์จีนถ้าฉันเป็นนางเอกฉันก็คงจะหนักใจเหมือนกันนะอ้าวก็อีกคนนึงมันก็แบบเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อกันลงตัวแล้วเขาก็เป็นคนเอื้อนเอ่ยเองว่าเขาจะขอมั่นในขณะที่พระเอกเองก็เจอก็จิตใจหวั่นไหวแหละแต่เขาไม่ได้มาขอมั่นนี่แล้วเขาก็ไม่ได้แสดงตัวตนอะไรชัดเจนอ่ะเธอถ้ารักใครก็ต้องพูดออกไปนึกออกปะหยุดไม่ต้อง spoil เพราะฉันรู้ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เขาก็จะได้กันนั่นแหละแต่ในเบื้องต้นอ่ะฉันก็แอบเชียร์เหมือนกันเนี่ยนึกออกไหมเพราะนางก็หน้าตาละอ่อนน่ารักดาราจากรักลำนำใจดูมาจนถึง EP แรกๆแล้วคุณรู้สึกเชียร์คู่มั่นคนแรกของนางเอกบ้างไหมคะอยากรู้เหมือนกันว่ามีใครคิดเหมือนอุ้มหรือเปล่า